ไม่มีผู้นั้นหรือผู้อื่นในปฏิจจสมุปบาท ครั้งหนึ่งที่พระเชตวัน พราหมณ์คนหนึ่งได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ แล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ผู้นั้นกระทำผู้นั้นเสวยผล ดังนั้นหรือพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์ คำกล่าวที่ยืนยันลงไปด้วยทิฏฐิว่า ผู้นั้นกระทำผู้นั้นเสวยผล ดังนี้ นี้เป็นส่วนสุดไม่ใช่สายกลางที่หนึ่ง ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ผู้อื่นกระทำผู้อื่นเสวยผลหรือพระเจ้าข้า ดูก่อนพราหมณ์ คำกล่าวที่ยืนยันลงไปด้วยทิฏฐิว่า ผู้อื่นกระทำผู้อื่นเสวยผล ดังนี้ นี้เป็นส่วนสุดไม่ใช่สายกลางที่สอง ดูก่อนพราหมณ์ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลาง ไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ละถึง เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ ละถึง เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พราหมณ์นั้นกล่าวสรรเสริญพระธรรมโอวาทนั้นแล้ว ประกาศตนเป็นอุบาสกผู้รับนับถือพระพุทธศาสนาจนตลอดชีวิต ดังนี้แล